สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะพามาพบกับบอนสีอีกครั้งหนึ่งนะครับ ปีที่แล้วผมปลูกบอนสีไว้หลายชนิดเลย มาปีนี้ บอนสีทิ้งใบไปหมด แล้วก็ผมก็เก็บกระถางไว้ แล้วก็บอนสีนี้จะมีหัวอยู่ใต้ดินนะครับ พอแสงแดดเหมาะสมความชื้นเหมาะสม ก็จะแทงหน่อ แล้วก็มีใบให้เราได้ชื่นชื่นชมนะครับ ซึ่งก็เป็นประสบการณ์ที่ดีในการปลูกนะครับ คือปลูกไว้สวยงาม ปลูกไว้ดูเล่นนะครับ สามารถทำเองได้ง่ายๆนะครับ คือหัวที่มีอยู่ก็เอาไปฝังไว้ในกระถาง ช่วงหนึ่งพอถ้ามีความเหมาะสมเช่นแสงแดดความชื้น ปุ๋ยต่างๆ ต้นบอนสีก็จะมีแทงหน่อออกมานะครับ แล้วก็มีใบให้เราชื่นชม นี่จะเป็นนางวารีนะครับ ถูกแสงแดดแล้วใบสวยมากเลยทีเดียว มองไว้แล้วเพลินเลยนะครับ อืมในนกกระทาซึ่งก็เป็นบอนสีที่ปลูกง่ายนะครับ บอนสีที่ปลูกยากไม่โตนี่ผมก็ ก็ไม่สนใจปลูก มาปลูกต้นง่ายๆนะครับ ก็สวยงามดีเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ได้ประสบการณ์อย่างหนึ่งว่า ถ้าเราปลูกบอนสีไปแล้วบอนสีทิ้งใบไปนะครับ เราก็สามารถที่จะเอาหัวเก็บไว้แล้วก็นำไปปลูกใหม่ แล้วบอนสีก็จะขึ้นมาสวยงามเหมือนที่เพื่อนๆเห็นนี่แหละครับ เพื่อนๆลองทำกันดูนะครับ ซึ่งผมก็ใช้เวลาว่างปลูกเพื่อความสวยงามนะครับ ลองดูนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ